สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาลุยสวนหลังบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำเมนูพิเศษที่หลายๆคนคิดว่า เฮ้ย มันกินได้ด้วยเหรอ
ท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube ช่องนี้ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ รับรองไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราอย่างแน่นอน
ครับผม นี่นะครับผม ดอกอัญชันครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ นี่นะครับผม ตอนเนี้ยก็เข้าฤดูฝน แล้วก็ดอกอัญชันเนี่ย โอ้ เยอะมากนะครับผม เยอะมากเลย ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงนกไปด้วยนะครับ นกก็ เยอะนะครับช่วงนี้ นี่นะครับผม แล้วก็ออกเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผม ให้ท่านได้ชมกันก่อน ครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะทำเมนูพิเศษที่ ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เริ่มก็เดี๋ยวผมเก็บดอกอัญชันไปก่อนแล้วกัน เลือกดอกที่บานเต็มที่อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะเป็นเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยว คอยติดตามนะครับ รับรองว่าง่ายมาก แล้วก็ใครที่มี เถาอัญชันเนี่ยเลื้อยอยู่ แถวบ้านนะครับ ใกล้ๆบ้านข้างๆรั้วเนี่ยนะครับ เก็บได้เลยครับผม เก็บได้เลย เดี๋ยวเราจะทำเมนูพิเศษกัน นะครับ ของผมสวน <laughs> มันรกนิดนึงนะครับ มุดเข้ามานะครับผม ครับผม ใช้ไม่มากนะครับ เราเมนูนี้ใช้ไม่ต้องเยอะมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบเนี่ย เดี๋ยวทำไปแล้วถูกใจเนี่ย สามารถใส่เยอะๆได้เลยนะครับ มีเสียงนก <laughs> ร้องประกอบด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ sound effect นะครับ อันนี้ของจริงนะครับ โอ้เยอะมากครับผม นี่นะครับผม ผมได้ดอกอัญชันมาพอสมควร อันนี้ก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก10ดอกได้แล้วล่ะครับ นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวไป ชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้เรามีเมนูพิเศษอะไร